สวัสดีค่ะ พบกับแม่เจี๊ยบอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่เจี๊ยบมาชวนทุกคนทำเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นลูกอะไรคะเนี่ย ชมพู่นะคะ ชมพู่สีแดงน่ากินเชียวนะคะ มาดูอุปกรณ์ในการทำกันนะคะ ก็จะมีเหรียญบาท ริบบิ้นสีแดงนะคะ ริบบิ้นสีเขียวนะคะ ตัดเป็นใบนะคะ กรรไกรสองขนาด แล้วก็ดิ้นทองนะคะ ตัวดิ้นทองนะคะ เราตัดความยาวประมาณ สิบห้า เซนนะคะ เพื่อที่จะเอาไปผูกกับตัวใบนะคะขั้นตอนในการทำนะคะ ตัดริบบิ้นสีแดงนะคะ ยาว หกสิบ เซนติเมตรทั้งหมด สี่ เส้น จากนั้นเอามารวมกัน แล้วก็ตัดปลายทั้งสองด้าน ตัดปลายเรียบร้อยแล้วก็พับครึ่งพับครึ่งแล้วรีดให้เป็นรอยพับนะคะ แยกริบบิ้นออกมานะคะ เส้นที่หนึ่งก็จะอยู่ลักษณะนี้นะคะ เส้นที่สองก็คล้องเข้าไปในเส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สามก็คล้องไปที่เส้นที่สอง เส้นที่สี่ก็สอดเข้าไปในเส้นที่หนึ่ง แล้วเอาปลายของเส้นที่สามสอดเข้ามาในเส้นที่สี่ แล้วดึงให้กระชับก็จะได้แบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็มาห่อเหรียญกันค่ะ พับริบบิ้นด้านบนลงมาด้านขวา พับไปทางซ้าย ด้านล่างพับขึ้นด้านบน ด้านซ้ายก็สอดเข้าไปในริบบิ้นช่องที่หนึ่งนะคะ ทางขวามือ ดึงให้กระชับ ก็จะได้แบบนี้นะคะ พลิกกลับด้าน สอดริบบิ้นให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนะคะ ด้านบนสอดลงมาด้านล่าง ด้านขวาก็สอดไป ทางซ้าย ด้านล่างก็สอดขึ้นด้านบน ด้านซ้ายก็สอดไปทางขวา ดึงให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ พลิกกลับด้าน พับริบบิ้นด้านล่างทะแยงขึ้นไปด้านบนนะคะ ด้านขวามือก็ทะแยงขึ้นไปทางด้านมุมซ้ายนะคะ ริบบิ้นด้านบนก็พับทะแยงลงมานะคะ แบบนี้ ริบบิ้นด้านซ้ายก็พับลงมาแล้วก็สอดเข้าไปนะคะ ในริบบิ้น เส้นนี้นะคะ สอดเข้าไป ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ต่อไปก็จับริบบิ้นซ้อนกันนะคะ สี่เส้น ซ้อนกันสี่เส้นนะคะ เส้นที่สาม เส้นที่สี่ ซ้อนกันแบบนี้นะคะ เส้นด้านในนะคะ เส้นแรกก็วางลงไป แล้วหยิบเส้นนี้นะคะ ซ้อนทับเหมือนเดิม เส้นต่อไปก็เหมือนเดิมนะคะ เส้นด้านในวางลงไป แล้วหยิบอีกเส้นหนึ่ง ซ้อนขึ้นมา ทำให้ครบทั้งแปดเส้นนะคะ ก็จะเหลือสี่เส้นแบบนี้นะคะ เมื่อเหลือสี่เส้นแบบนี้แล้วนะคะ ก็ วางริบบิ้นเส้นด้านในลง ก็จะเหลือสามเส้น สามเส้น ก็จะวาง ริบบิ้นด้านในนะคะ สอดเข้าไป ในช่องแรกนะคะ สอดเข้าไป ก็จะเหลือริบบิ้นสองเส้น เส้นด้านในก็จะสอดผ่านช่องแรกนะคะ แล้วก็ช่องที่สองนะคะ สอดผ่านสองช่อง เหลือริบบิ้นหนึ่งเส้นก็สอดผ่านไปสามช่องนะคะ สอดริบบิ้นผ่านไปสามช่องนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้แล้วเราก็ดึงให้กระชับนะคะ ดึงทีละเส้นให้กระชับนะคะ เมื่อดึงให้กระชับเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ต่อไป ก็ พลิกกลับอีกด้านหนึ่งนะคะ แบบนี้ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็ม้วนริบบิ้นนะคะ แล้วก็ปลายมาอยู่ ด้านหลังแบบนี้นะคะ ม้วนแบบนี้นะคะ เส้นที่สองก็ ม้วนมา แล้วก็สอดเข้าไป สอดเข้าไปผ่านช่องแรกนะคะ แล้วก็ไป โผล่ ช่องที่สอง นี่นะคะ ได้แบบนี้ เส้น ต่อไปก็ทำเหมือนกันนะคะ ทำให้ครบทั้งแปดเส้นนะคะ เส้นที่สามก็เหมือนกัน สอดเข้าในช่องแรกผ่านไปช่องที่สองนะคะ แล้วก็ไปโผล่ใน ริบบิ้นช่องที่สามนะคะ ไปโผล่ในช่องที่สามแบบนี้นะคะ โค้งริบบิ้นไปเรื่อยๆจน ครบทั้งแปดเส้นนะคะ เส้นที่แปดนะคะ ตอนที่เราม้วนริบบิ้นนะคะ เราเอานิ้วกดไว้นะคะ นิ้วหัวแม่มือกดไว้ เส้นที่แปดก็โค้งไปนะคะ แล้วก็สอดตั้งแต่ช่องที่หนึ่งไปถึงช่องที่เจ็ดเลยนะคะ แล้วก็จะไปโผล่ที่ ช่องที่แปดนะคะ นี่นะคะ เมื่อเราสอดครบทั้งแปดเส้นก็จะอยู่ ลักษณะแบบนี้แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ ดึงให้กระชับ ต่อไป เราจะสอดเก็บปลายริบบิ้นกันนะคะ พลิกกลับด้าน แล้วก็สอดไป สอดไปสามช่องนะคะ หนึ่ง สอง สาม สอดให้ครบทั้งแปดเส้นนะคะ สอดเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ตัด ปลายริบบิ้นที่เหลือออกนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็ จะมาตกแต่ง ติดใบกันนะคะ ใช้ กาวร้อนนะคะ ติด ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เหรียญโปรยทานของแม่เจี๊ยบนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้แม่เจี๊ยบด้วยนะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ